สบายดี สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะแหล่บ้านนาสู่หนึ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาดำนาตีนบ้านโพนสิมทุกคน นาโพนสิมเนาะ มา มื้อนี้นะสวรรค์ตาเพิ่นมาดำนานำเนาะ สาวแหล่จ้างเอาเพิ่นมานำ แต่ว่าตอนนี้นะขึ้นมาข้างหม้อสิต้มไก่ไว้เนาะ ซ้ำเฮาดำไฮ่นั้นแล้วล่ะ
ไก่ก็ฮอดบ่มีเตาเด้
อ บ่มีเตาเด้อพี่น้อง ใส่ไก่เฮาอยู่พู้น แม่ใหญ่ป๊อก ปีนไปเบิ่งดู บ่อนกระสอบ
ยังห้อยอยู่ กระสอบก็บังไว้อยู่ มาแบบด่วนๆ
เฮาพักไว้แล้วเนาะทุกคน เพราะว่าเฮามาจ้างรถอยู่พี้เนาะ รถเฮาข้ามมาบ่ได้ พาอ่อนเด้ เฮาอยากให้มันแล้ว น้ำมากแล้วก็สิลงไปนานูนทรายอยู่พู้นบ่อนเดียวเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิมาข้างหม้อไว้
มาแบบด่วน บ่ต้องใส่เตาเด้อ ใส่ฟืนดังตั้งใส่เลย เอ้า ปรุงดีๆเด้อ ปรุงบ่ดี ขว่ำ บ่ได้กินได๋
แม่ใหญ่เวิร์นเพิ่นว่ามางานใดของสาวแหล่น่ะมีตั้งแต่เร่ง
งานเร่งตลอด แม่ใหญ่เวิร์นว่า
เอ้า ปิ้น ปิ้น ปิ้นจังซี่ หูปิ้นจังซี่ หูน่ะ
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
มันจั่งบ่ลวก
นี่
ปิ้น เออ ปิ้น เออ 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 ซึ่งแบบมันซิมมันแหละ เออ อย่ามาอันนี้ ให้ฮ้องตัวนี้แน่ คืองักงักงักแท้ ทางนั้นนี่นะ ไม้
ใจเย็นแม่
เออ เอาแบบนี้แหละ จักสิได้กินตอนใดเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง ข้างหม้อไว้
ข้างบ่ข้างบ่
ใส่ใบมะขาม
ดังฟืนสั่นลมๆ ใส่โลด
ใบมะขามอ่อนเด้อทุกคน เบิ่งมือเด้อ มือขึ้นแต่ดำนา อันนี้หัวสิงไค สู้แม่ใหญ่ป๊อก
ลมๆนะ
เนาะ ค้างไว้ บัดหม้อฟดแล้วเฮาสิขึ้นมาเอาไก่ลงใส่เนาะทุกคน ไก่เฮาก็พักมาไว้แต่เฮือนแล้ว คั่วเรียบร้อย มีแต่ว่าเฮาถ้าหม้อฟดแล้วเอาไก่ลง แล้วก็ปรุงเนาะ เดี๋ยวสาวแหล่สิลงไปดำนากับสาวหวานอีกฮอบ หม้อฟดจั่งขึ้นมาใส่ใหม่เนาะ
เบิ่งแม่ใหญ่เวิร์นก็ได้ บุกเป็นบุก เบิ่งสิไปถ่ายอัน
เอ้า
เออ เบิ่ง ความมันสำบายน่ะ หลกกล้าน่ะ เบิ่ง พาเด้อผู้ เอาลงอีกเด้อเบิ่ง สำบายๆน่ะ ทูดๆโลด
เบิ่งเด้อแม่ใหญ่เวิร์น
ฮากก็ฮอดบ่มีนี่
แต่อีต้นกล้าแม่ใหญ่เวิร์นว่า งานใดก็ให้เร่ง ให้เร่ง บ่ได้ให้คอยจักนิด
สำบายๆน่ะ ดำไปครึ่งหนึ่งแล้ว แต่มื้อแลงนี่จักสิผ่านหรือบ่เนาะ
มา พามาเบิ่งสาวหวานตาดำนาเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิแล้วไฮ่นี้เฮาก็ขึ้นกินข้าวเที่ยงเนาะ สาวแหล่ขึ้นไปค้างหม้อไว้ซื่อ ย่านแบบว่าเฮาขึ้นซ้า เผื่อเฮาเฮ็ดเฮาเพียงเนาะ แม่ใหญ่ป๊อกก็หลกกล้านำแม่ใหญ่เวิร์น ย่านแบบเฮาหลกบ่ทันเด้ เฮาเร่งเนาะ อยากให้มันแล้วมื้อนี้ จัมโบ้ก็ดำ คือสาวหวานตา พี่น้อง <laughs> สบายดี FC เจ้าแน่ สาวหวานตา เจ้ามี FC เด้อ
สบายดี บ่ได้ดำนา
ดำนาตีนบ้านโพนสิมทุกคน สาวหวานมาครั้งแรกเด้ปีนี้นะ นี่เนาะ สนี่ไนเพิ่นกะดำนาคือกันเนาะทุกคน บัดนี้ดำนาอยู่บ้านยางบ่ได้มาเนาะ มื้อนี้กะสาวหวานตามาดำซอย จัมโบ้ สำเร็จไปเนาะทุกคน ไฮ่ยาว พากันขึ้นล้างตนล้างโตแล้ว สาวแหล่สิไปต้มไก่ต่อเนาะบัดนี้ ลงล้างตุ่มล้างเพียงเนาะทุกคน มาพักผ่อนสว่างจัมโบ้เนาะ มึงดูคนนาไก่ก็จะมาอาบน้ำ อ้าว หยอกกัน ไอ้แคน แลดไม้ดู โซ่ดู ผู้สร้างหน้า บ่ ซ้ำหมูอีตุ โตแล้วนะ ก่อน ขึ้นมาดู เออ เจ้าหน่อย ทุกคน หม้อโพดแห้งๆ ตอนนี้ ดูใบมะขาม อันนี้จนเหลือง ใบมะขามอ่อน เด็กๆ อาบน้ำ ทุกคน จัมโบ้เพิ่นว่าเพิ่นสิต้มเองอะ
เกลือที่โดนกัน
นั่นหั่นละ เกลือถุงขาวหั่น อ่ะ เยี่ยม เบิ่งดูหาหมูอีโตะ <laughs> ลอยลองๆ อยู่ ใส่เกลือเนาะทุกคน ทำอิดน่ะหม้อบก จัมโบ้เติมน้ำอีก มันก็เริ่มโพดกินน้ำแล้ว ฟังเสียง ใส่หลายเด้อ กระปุ้นเฮามีอยู่ บอกแล้วเนี่ย ลุงให้เอิ้นไปเอากระปุ้นไปตำเนาะทุกคน แต่ว่าเฮามีอยู่
หัวถุงมันเลยโถอีกแล้ว
แป้งนัว ใส่หลายนัวหลาย ใส่น้อยนัวน้อยเนาะทุกคน เครื่องเฮามันก็หลายแน่ บ่ว่าสิใส่น้ำตาลต้มไก่กะ อันนี้ไก่ผักมาละ เดี๋ยว ไก่ได้ทุกคน ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน มึงดูหา บ่มีขืนแต่เช้าๆ ทุกคน
เป็นไร ต้มเบิดเลยบ่เนี่ย
ต้มเบิดเลยแล้ว ถอกลงเบิดแล้ว
เดือด
หรือว่าเขาเจ้าอยากอาย เขาเจ้าอยากอายบ่กล้าร่วมก็เฮาก็แบ่งให้ อ่ะ ถอกลงโลดนะ
ถอกลงก็ยันลงบ่ต้องอย่างนี้เพราะแห้งแล้วมันหนัก
เอาออกก่อนสันหนึ่ง นี่นะทุกคน เฮาพักมาแต่เฮือนเนาะ เฮาเฮ็ดลูกเฮ็ดแต่เช้า
ๆ น้ำบ่หลายปานโตวะ
บ่หลายดอก ไอ้แคน จะบ่หนาวบ่ เบิ่งดูข้าง <laughs> มีแต่ขี้ดิน เพิ่นยังกวนจกน้องไว้ พอให้เด็กน้อยมันลอย ไฟบ่ลุกบ่
ไปแล้วสิ
เฮาบ่มีเขียงเนาะทุกคน บ่มีเตา เพราะว่านาไกลหาบมาบ่ไหวเนาะทุกคน เทิงน้ำเทิงในเนาะ หาบของอยู่ของกินมา
นี่มันอยู่ไหน
เดี๋ยว มันทันละโพด นี่ อ่ะ ทุกคนเบิ่ง ยังบ่ยอมขึ้นเว้ย ไอ้แคน
บ่ขึ้น
พดแล้วทุกคนพดแล้ว ต้มไก่นะคาดเดียวก็สุกเนาะทุกคน จัมโบ้ก็จนซีม เป็นได้ดะ
คักอยู่
<laughs> บ่คักก็ย่านสักว่าเป็นงัวจอกหนึ่งทุกคน
ขึ้นเถินเอาแล้ว
<laughs> ยังบ่ยอมขึ้นทุกคนลิ้นน้ำอยู่ผู้เดียวก็ลิ้นน้อยแค้นขึ้นมาหากินข้าวกินน้ำแน่กูว่า
กูรู้ว่าฮิปโปเนาะ
<laughs>
มุดปลูปลูปลูเห็นแต่ก้นถือว่าอย่างนี้คน
ทุกคนเบิ่ง พด ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนมันก็อำลำแล้วแหละ ขึ้นทอนไอ้แค้น หากินข้าวกินน้ำแน่
มากินข้าวในบุไหม
ดำหน้าตีนบ้านเพิ่นซิมนะทุกคนแหนมไปเห็นสังกะสีขาวๆนะบ้านเพิ่นซิมเลย
เสียหมอน่ะไปเสียหมอเอิมน่ะ
ไปเที่ยงพุ่นละ
ฮะ เออคัก
มามุมสูงเด้อทุกคนจะโบสิโปงโบมันสิฮัก
ฮักเนาะ ฮักกะทิมบ่กิน
<laughs> สวรรค์ตามานั่งถา
เอานี่ เกี่ยวพริก
วิว ขึ้นมาขึ้นมา
ฮักก็ได้
เด็บโปงข้างๆเออเยี่ยม
โอ้กระดำเลยเนาะ
บ่เป็นหยังดอกเฮาบ่ได้อยู่ทาง โอ้ลมเย็นเด้อทุกคนขึ้นมาเถียงอันนี้มีกระปุ่นเฮาเนาะ
ตรงไหนไว้ นุ่มไว้นะ
นุ่มมีใหญ่ป๊อกซื้อมาไว้กิน
กินนุ่มบ่ใหญ่เลยก็ได้
มีเฮาแม่เฮามีเป๊ปซี่กาแฟพร้อมนะทุกคนผู้ใดมากินกาแฟโอวัลตินก็มีเนาะ พี่น้องมาตักต้มไก่เนาะตะวันตามาซื้อไก่ๆก็ได้ซื้อบอลเฮาตักพี่น้องมึงลูกไก่เฮา ต้มไก่อันนี้ นี่เนาะอันนี้เลือดมัน เลือดไก่นะทุกคน <laughs> โอ้หัวจิงไข่
เอา
นี่เนาะทุกคน สีมือจัมโบ้ตะกี้ซะแล้วว่าสิต้ม ได้แต่ข้างหม้อไว้เนาะ ตักน้ำมันใส่
ลงกับไทย อันใหญ่ๆนั่นไทยมันต้องขาดเลยใหญ่
ให้ยายให้นั้นมันมีน้ำลายเด้มันอยากแข็งให้เรา
จอกมีบ่อยู่น่ะ
เอาให้เขาเด้ทุกคน
เอาไปรถจอกอันนั้น เอาเพียงแหน่เขามีแต่ต้มไก่นี่บ่
ต้มไก่
โอ้มันถือผู้เดียวไว้บ่วะ
มันสิถือได้
เอาเลยจังมาเอาอีกเอาตัวนี้ไปก่อนกับต้มไก่นี่ก่อนน่ะ
มักมีนางมีใส่ถุงยางให้
อ๋อเอา
เด้มีนะปลาตัวปลามีใส่ถุงยางนี่หิวกับนะมีหมูมีพร้อมได้ทุกคนนี่
โอ้ฮ้อนได้เลย
บวงเด้บวงสองขั้นได้แล้วบ่
ได้เลยฮ้อนบ่
ฮ้อนเด้อระวังฮ้อน
ได้บ่จำนั่น ไปก่อนมาไปก่อนเลยจังมาเอามีกับข้าว เออติ๊บข้าวตัว
เอาที่เขาจัมโบ้ปานมักมีทุกคน ขนุน
ปาดบ่เป็นฮะ
อันนี้แจ่วหมกพริกค่ะเนาะมึงดูหาแจ่วพริกไปตองค่ะแต่ว่านี่
อัดเบิดแล้ว
เห็นอยู่ นี่สวรรค์ตาเด้อเป็นมือกล่อง
อัดเบิดแล้ว
ดงนี่
โอ้ยเนาะ
เป็นยา
เอาทั้งมาสาใส่
ติดมีดอีก
กินอยู่บ่มีแบบนี้
มีมาแต่หน้าโดนไปเลยนะ พาเครื่องรถบ่เอ้ยเยี่ยม กินหยากินซ่าอยู่ไฮอยู่หน้ากับแบบนี้แหละทุกคนเฮาเตรียม
บ่มักแน่น่ะโย
ซ้อนมาหน้าเด้อมื้อนี้โพสคิดฮอด FC ไกซ้อนมีได้น่ะสบายดี FC จ้าในครัวเอาไว้มา
สบายดี FC
เออ สบายดี FC ฮากับมาหน้าเนาะพอเมื่อหน้าโดนเมื่อยามบ้านพอเพิ่นเนาะอยู่หน้าโดนฮากับมาหน้ามื้อนี้ทุกคน
แล้วก็แนมเบิ่งหน้าตัวน่ะ
อันนี้แจ่วหมักพริกเนาะ ต้มไก่นี่ทุกคนมาเด้อมาเด้ออันนี้ขัวเอ็นแต่สาวๆเรือเอาสดกินข้าวมากินเลยวันตาสาวันตาพร้อมเอาเพียง
น้องมี
เอามีพร้อม
เอ้ากินข้าวกับต้มไก่มื้อแรกนี่
กินข้าว
สำบาย
ให้มันแล้วให้แล้วนะ
กินรสสู้ต้มไก่น่ะ
อยู่เทิงเถียงหน้าร่มเย็นๆเลยทุกคน
มีในท้องนี่อย่างนะ
เด้อเด้อ
มีได้ไว้น่ะ
เอาเลย
หวานนี่หว่า
นี่เนาะทุกคน กินเลยสวรรค์ตา กินไหมนาง
ว่านี่กูก็ปีนมื้อนี้กูก็ปีนอีก
กินไหมเออแม่
หน้ามีมาลาย
กินไหมอีหล่ะหล่ะกินบ่กินข้าวลูก
กันว่าพ่อแหละคนไหนใส่
มันตื่นคนละ
บ่เอ็มมาเอาใหม่เด้อ
เอาใส่เต็มถั่วอยู่บ่อิ่มก็ห้อง
บ่เอ็มมาเอาอีกเด้อ
อ่ะ กินข้าวห้าม กินข้าว
ห้องดูลูก
อย่าพาเอาพันว่า
ห้องดู
อยากกินตับ
โอ้โหห้ามถ่ายกินตามกับปุ้น
หน้าแม่ต้องแห้งกวนกวนหน้าเนี่ยเว้ยหน้าแม่จ้ะนะ
ถ้ายังไปหอมาขึ้นปะว่าจะวันยับ
มันมาแต่บ่ทานเนาะ
อ่ะเขาก่อนเฮาเป็นมือกล่องให้
แห้งบ่ได้นี่
เนาะทุกคนยัวเยียเนี่ยจังน้อยเฮาอยู่เทิงเถียงเนาะหลายคน อยู่หน้าเสียงลงอยู่ข้างได้ก็อยู่อ้าว ล่องกับบ่ถอดทุกคนนะ
โลดถอดเปียกเปียกก็เปียกแหละ
มามื้อนี้เฮาสิลุยอยากให้มันแล้วเนาะหน้าแคมหัวหน้าแคมหัวเพิ่นว่า หน้าตีนบานคนซิมเนาะทุกคน
ว่าอีหวานสิถอยได้ลงโลด กินแล้วแล้วลงเลย
อยู่บ้านแห่งชวนต่อ
บุกมันแหละเตเว่นกัน
ตะวันตา มีไงป๊อก
<laughs>
กินข้าวนำกันด้วยทุกคนกินข้าวเที่ยงเอามีไงป๊อก ทีมงานลกกะ
มันสิได้โลกะอันเนาะเมื่อแหละมันสิ
หาคนลกกะก็บ่ได้ได้แต่มีไงเวิร์น
เดี๋ยวจะโต
คนลงหน้าก็หลายเนาะทุกคน พี่น้อง กินข้าวแล้ว <laughs> กินข้าวกับต้มไก่เรียบร้อยแล้วจังแหละสิมา ก่อยกับปุ่นต่อเนาะ ก่อย สั่ว
สัวสัวอันนี้คือสัวบ่แม่นตำ
เอาตัวนี้มาแม่
เออเออ
เอาพี่ค่ะเอาใหม่ทับอันเนาะเฮาบ่ได้เอาโคกเอาสากมา ผักเทียมก็มีโคก
ตั้งไหนวะ
ลืมมันด่วน
จองให้นะแม่จองให้นะ
มันด่วน
สู้รถบางท้องสู้รถ <laughs> ถุงแป้งนัวนะ
เดี๋ยวว่างอย่าฉีกออกแบบนั้นได้จะน้ำขาด
ใส่หลายก็นัวหลายใส่น้อยก็นัวน้อย ตำหลายแท้บ่เนี่ย
ก็บ่หลายแล้วซ้ำที่โตกินแหละ
กินบ่เบิดได้กินข้าวหาก็อิ่มเนาะ
เด้ตัวนี้เลยแหละตำปลาเหมียนใส่กับหวานนี่ถ้าอยาก
นี่ได้
ปลาแดก
กินมุ้ยจูกินโลด
ปลาแดกฟ้าเหลืองหมูอีตุมาจังหน่อย <laughs> หมูอีตุโบะมา
นี่มันนั่งแจเนี่ย
ปลาหน้าให้ได้ไหมพอแล้วจ้ำจะสิอันนี้ก็น่ะ
มันนั่งแจในหน้าเห็นบ่
โยกันยานมาตัวนั้นแหละ
เฮากดไว้เรียบร้อยแล้ว
นั่งแจน่ะ
บ่ยากนะ
น้ำตาลเนาะทุกคน
ว้าปะเฒ่าคึมเพียงกระดอแต่ปะเฒ่าคึมน่ะ
ดำเลยบ่บ่
ลกกะอันตี้
ลกกะว่าลุงคืมน่ะ
เนี่ย
ตัวว่ามันบ่อันนี้บ่
งั้นลกกะผลได้ลุงคืม
โหแห้งนี่เพิ่นเนาะ
อ่ะบีบโลด
ลกกะอีก
เบิ่งในมันเด้อ
แม่มันสิขม
บ่คม
ชีวิตนี่เฮ็ดหน้ามีแนวเดียวแล้วสิบ่เฮ็ดมีแต่ลกกะแล้วสิบ่เฮ็ด
น้ำเจียก หน้าเพื่อนมียายเวอร์นะทุกคน
ลกเป็นก็สิบ่ลกนะนี่บ่เป็นแต่เกิดเลยลกกะ
สองหน่วยมาเลย
เอาใช่เลยบ่บีบน้
ให้มัด 7,000มันสิบ่ลก
บอมแสบมือ
เบิ่งจะนำปันเมียโลกไปโลกซอยเมีย
มาพี่มาเหยียบหลังไอ้บ้าพี่ว่าซ้ำซ้ำตอนแหลตามแล้วไป
นี่เห็นบ่เห็นบ่
ไหนมันนะป้าเลย
อย่ามาแม่บ้าอีนะไปไป
ไปไปเถอะไปเลยจะเรียนโทรศัพท์นะ
มีปอกกักมึงหน้าเขานะ
ไปลูก
เห็นเลยแสบเป็นแสบนัวเป็นนัว
มาพี่ มาเหยียบไอ้บ้าด้วย
แสบเป็นแสบนัวเป็นนัว
มาแล้วโอ้โหตัวบกของถึงเบิด
เอาสิย่ำเอาแบบนี้
มาเหยียบไอ้บ้า
เดี๋ยวให้บ้าเลย
นะทุกคน
เออย่ำ
มา
ได้อยู่บ่
เออ
ใส่เอาเพียงหนึ่งก่อน
กินไปน้ำเหยียบไปน้ำเหรอเนี่ยไปยุ่งแค้นไปเพียงไปเหยียบหาน้ำเขาบ่
เอาสิใส่น้ำเนาะใส่น้ำก็เบิ่งปลาแดกเติมปลาแดกไปพร้อมยามันจ้ะถ้าบ่ใส่น้ำกระปุ่นมันไข่เด็กคนเสียงกระปุ่นมันไข่มันสิบ่มีน้ำ
นัวเป็นนัวอ่ะ
ตัวพี่มาหาย
ป้ากำจอกถิ่มเลยวันนั้นน่ะ
ข้าวบ่
อีนางมาหลินจะพอแล้ว
กำจอกถิ่มเลย
หาย
แกงปึงเลยได้
ตัวข้ามถิ่มบ่
แกงเลย
แน่ย่าว่าแหละแห้งว่ายำแตกเด้อ
ดังถึงแหบแต่ดัง
ลินจอกไม่หย่าแล้ว
อืม
เหลือจอกเดียวสุดท้ายแล้วบาทนี่
เด้เพิ่นว่า
อืม
ระวังมันหายได้มาตัวไม่บ่เลย
เด้
มันสิหายคืนอีกแล้ว นั่น
เหยียบไปเท้าขาดูเถอะ
ใช้หน้าได้
เหยียบไปเท้าขาบานะเออ
ย่ำแบบนี้ทุกคนอยู่ไห้อยู่หน้าเฮาถือลายเนี่ยเฮากับบ่ไหว้เนาะเพราะว่าหน้าไก่ได้หาบ่ไหว้
สั่งได้ชูสั่งได้ชูขนาดได้ชูหนูชูเอ้ยชู
มันบ่พอดีอ่ะ แล้วกับปุ่นท้อง ลงนี้เลยบ่ใส่
แพงมันอยู
เออใส่หัน
ถาด่
แพงมัน
โลด
ถาดทีเท่าเด้
อยู่ แพงอีหลาอยู่
ฮะ
ถาดเท่าเด้
ถาดก็อยู่หันแหละถาดน่ะ
มันเหยียบแอวเขาหัว
สั่วข้าหนีเลยลูก
เออนี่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 
สัวค่ะนี่
แอวไว้
ไปไป
สั่วข้ากับบ้านเด้
ไปไป ขึ้นนั่งไปไป
เออนี่สิเอาลงนี่
กินแบบ
นั่ง
ขึ้นมา
คือเกลือ
ไปไปนั่งไปไป
ไว้เหี่ยวใส่เนาะ
แบบคือเกลือหมูนี่
เหี่ยวสลังพาวโล
ขึ้นมาเหี่ยวใส่อยู่
กินแบบคือเกลือหมูได้มันเย็บป๊อกคนนั้นสวรรค์ตามมาซูมอยู่กับซ้ำ บาง
นั่ง
เอาเหยียบ
จับดอกได้
เหยียบเออเหยียบ
ดอกเมืองไรน้ำบุญไหน
เห็นแม่มานั่น
เออจะมาเป็นหมู
คนเด้อพี่น้อง
เห็นบ่ายโมงเลย
ใส่ผักหอม
เที่ยง
มีชำใดก็ใส่ชำนั้นเนาะวันนี้นะมันบ่คืออยู่เฮือนได้
เห็นน้ำระบาด
อืม
ย่างดูบางคืน
หอมหน่อยเนาะ
บ่ายโมงป่า
เออไม่ห้าม
ประสาท
สาดไปปู
เอาตั้มมา ตั้มกระปุนเด้อ สาดไปปูอยู่ที่ไหน
จักปูนอนเขาเอาสาด
พี่น้อง
โอ้ย
เบิ่งเส้น
สาดไปปูนอนได้เลย
ลุยห้ากะซ้ำได้ได้บัดนี้
เอาเห็นมันหอบสา
เออไปจี้นะ
กินข้าวอิ่มแล้วต่อ
ป้า
สัวกระปุ้นเนาะทุกคน
แกงก็บักแบงค์สิลงขาดหน้าหมดนั่นน่ะ
แซ่บๆมาเด้อกินน้ำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เอามา
ไม่เยอะเบิ่น
นะ
ใส่มะเขือน่ะโอ้มะเขือหน่วยเดียวนะ มะเขือเดี๋ยวก่อน
กินข้าวอิ่มแล้วมันเยอะเบิ่นสั่งมันสั่งเฮ็ดเลยเดี๋ยวมันสิบ่มีเวลาสิมานั่งกินนะ
เพื่อสิลงลกกาเลยเนาะเพราะว่า
ลุยมันแล้วมื้อนี้
ร้านหน่อยระวังหนีมือเด้อเพิ่นยิ้มนะอันยิ้มหวานยิ้มหวานอีหลายิ้มงามยิ้มงามให้เอ้ยหวานเบิ่งดู
ยิ้มนี่ลูก
ยิ้มดู
เงียบมาไว้กินน้ำก้อนเงียบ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 กินน้ำก้อน
ยิ้มยิ้มไม่ว่าคำอยากกินน้ำก้อนนะอยากกินแป๊บซี่นะ
ยิ้มหวานเลย
เอาบ่น้ำก้อนอะเอาน้ำก้อนอะ
อัน
อ่ะยิ้มหวานซะก่อน
ยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานซะก่อนอีงามแท้ๆเอ้ยงามแท้ๆผู้ พูนเอ้ยงามแท้
บ๊ายบายน้ำ
ๆเอาบายบายดู
บ๊ายบายน้ำ
บายบาย
เอามือคืน
บายบาย อ่ะจูบล่าจูบล่า
เอาจูบแล้วนะลูก
เอ้ยหัวบอกเพิ่นจะกินน้ำก่อนหัว
หลอกอีก
มาเด้อทุกคนมาเด้อ
โดนหลอกอีกแล้ว
แซ่บๆเด้อ
อยู่ทงไทยทงหน้ากินแม่งกะแซ่บ อ่ะไก่ซ้อนเอิร์ด FC เจ้ากินชั่วกระปุ่นดีกว่า
FC มากินเลยนัวจะเซ่
นัวๆแซ่บๆได้พุ่นนะไก่ซ้อนกับมาคือกันได้ตำลองดูทายุบ เฮ็ดอ้าว หนึ่งสองสาม อ้าวอย่าพาเอามันยังบ่ได้บาทได้ทุกคน นี่มีการซีดอีกหนึ่งสองสาม
แซ่บได้บ่บ่กินบ่
อ้ายเพิ่นหัว หัวอันยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานยิ้มหวานฝุ่นน่ะเอ้ยงามแท้ๆอ่ะแม่หวานกินแล้วล่ะ
กันสิสัวอันน่ะ ป่ากินทั้งบ่ได้แล้ว
แซ่บแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อฮือเพิ่นว่า
เฮ้อบ่
ผูกไก่ซ้อนนี่แหละ
เออ
เออในทางผียังมาเลย
เฮียสิว่ามันซะ
มันไปลุงคืมบ่
มาเด้อมาเด้อ
ลุงคืม
ไปใช่นั่นน่ะ
ตำกระปุ่นเด้อ
ฮะ
แซ่บๆนัวๆไก่ซ้อนว่ะ
ยังไปโลกกาอีกอยู่
แซ่บเลยละ
กันบ่
อ่ะใส่เลยค่ะไก่ซ้อน
เรื่องผักกาดเนี่ยบ่ ถ้าอุตสาห์จงบ่ขัวใจเบิด
เอิ้น FC นะลูก
บ่ได้เอามาอีก
เบิด FC เจ้าไก่ซ้อน
เอิ้น FC เจ้าแน่
FC ມາກິນເດີ FC ຈົ່ມຄິດຮອດຢູ່. ເປັນຕາຢາກ ເປັນຕາແຊບ. ເພິ່ນເມືອນາໂດນທຸກຄົນ ແມ່ເຮົາກໍພາມາ ແມ່ພາເມືອດຳນາຢູ່ບ້ານພໍ່ເນາະ.
ດຳນາ ໜ້າແຫຼໜ້າດຳມາ.
ແມ່ໃຫຍ່ເວີນ
ແລ້ວດຳນາຈະຂາວ
ຢ້ານບໍ່ອີ່ມ ຊົ່ວແມ່ໃຫຍ່ເວີນເລີຍມາຊົ່ວນ້ຳປາເດີພີ່ນ້ອງນີ້ ນ້ຳປາຂອງແມ່ໃຫຍ່ເວີນອັນນີ້ນະ.
ເຜັດໂພດບໍ່?
ແຊບຢູ່.
ໄອ້ຊ້ອນກໍກິນເຜັດເດ້ ເຮົາຕຳເຜັດໆຍັງກິນນະ.
ແຕ່ຊ້ອນນີ້ໄປປຸງໄປອັນນີ້ໃໝ່ເດີ ຈະໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ນີ້ກິນແບບນີ້ ແມ່ໃຫຍ່ເວີນກິນແບບນີ້.
ຈະໄດ້ຊຸດງາມນັ້ນ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ.
ເພິ່ນຢາກ
ຄືເຜັດແລ້ວຄືບໍ່ເຜັດ.
ແມ່ຢາກຄືເຜັດ ຄືບໍ່ເຜັດຫັ້ນນະ.
ໃສ່ປາກສຸດີເບິ່ງດູຊິບໍ່ຈັງໂລດ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກິນເຂົ້າປຸ້ນອີ່ມລຽບຮ້ອຍເນາະ ບັດນີ້ຊິໄປຫາແຕ່ງເຄື່ອງນຸ່ງເຄື່ອງລົງລຸຍຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ ຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວໃນມື້ດຽວ. ສະແລກກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບແລ້ວເນາະ ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະທຸກຄົນ <laughs> ພໍ້ກັນໃໝ່ໜ້າທົ່ງໜ້າເນາະ. ກ່ອນໄປກະຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈສະແລເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.